ภาพหลุดตัวละครจากเกม One Punch Man เซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็ได้หลุดออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีน ผมคาดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันอยู่พอสมควร แต่ผมเองก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยเป็นเพียงข้อมูล spoil เล็กๆน้อยๆจากผู้เล่นอื่นๆเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆทุกๆท่านอยากจะรับรู้แล้วว่าตัวละครใหม่ตัวนี้ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเป็นตัวอะไร ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็อย่างที่ต้นคลิปผมเองก็ได้เกริ่นไปแล้วนะฮะว่าตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกำลังจะมาแล้วในเร็วๆนี้นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่บังเอิญพอดีเลยมีคนไปคอมเมนต์รูปภาพตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาให้ผมได้รับชมนั่นเองสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยคาดว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่พอสมควร
Okay.
และอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครใหม่ตัวนี้จะต้องเป็นร่างสองอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเรามาดูรายละเอียดของตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่าสำหรับรูปนี้เนี่ยผมเองจะเปิดให้เห็นแค่มือนิดๆหน่อยๆก่อนนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองทายดูว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวอะไร แต่ถ้ายังทายกันไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดส่วนขาให้ก่อนละกันนะนิดนึงนี่เลยเน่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 ลงทงลงเท้าถุงทงถุงเท้านี่คล้ายๆกับปู่บอมนะ อาจจะเป็นปู่บอมร่างสองหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นซิลเวอร์แฟงร่างสองอันนี้ก็เป็นได้นะคุณผู้ชม อาจจะเป็นตอนที่มันถอดเสื้อสู้กับไอ้เจ้าตัวตะขาบอาวุโสอ่ะตอนนั้นนี่ก็พีคอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เท่มากๆเลย เดี๋ยวผมลองเลื่อนขึ้นมาให้ดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ อ้าวสรุปไม่ใช่ถุงเท้าเว้ยคุณผู้ชม แต่เป็นกางเกงขายาวสีขาวฮะ พร้อมกับกล้ามแขนเล็กๆน้อยๆตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวอะไรกันนะ ลองมาดูรูปแบบภายในเกมซิจะมีใครที่เข้าข่ายสำหรับปู่ซิลแฟงก็ใส่กางเกงขายาวสีขาวเหมือนกันนะรองเท้านี่เหมือนกันเป๊ะๆเลย ส่วนตัวละครปู่บอมอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นผ้าพันแผลเนาะพันขาขึ้นไป แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่น่าลุ้นสุดๆเลยนั่นก็คือเจ้าตัวกาโร่เพราะว่าโมเดลร่างแรกของเขาเนี่ยคือแบบรองเท้าคล้ายๆกันนะ ส่วนกางเกงก็เหมือนๆกันด้วยนะคุณผู้ชม อันเนี้ยลองสังเกตดูผมเลื่อนขึ้นมาให้เห็นเข็มขัดนะ <laughs> โคตรลีลาเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันนะว่าตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยนั่นก็คือเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงนั่นเองครับคุณผู้ชม oh my ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่ารูปภาพนี้เนี่ยมันเป็นรูปภาพหลุดจากทีมงาน หรือผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เขานั้นเปิดเผย spoil ออกมาให้เราได้รับชม ซึ่งถ้าให้ผมดู detail แล้วก็รูปร่างต่างๆเนี่ยผมคาดว่าน่าจะไม่ใช่ของเกม One Punch Man The Strongest นะ เพราะโมเดลแล้วก็พื้นหลังแบบนี้เนี่ยมันจะมาคล้ายคลึงกับเจ้าตัวเกม One Punch Man Road to Hero ซะมากกว่า แต่ปัญหาคือภายใน One Punch Man Road to Hero เนี่ยมันยังไม่มีกาโร่ร่างผมแดงนะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันจะมีแค่กาโร่ร่างแรกธรรมดาเท่านั้นเอง ส่วนการใช้ skill หรือการใช้ท่าไม้ตายต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นร่าง2นะอันนี้ผมเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน หรือไม่เขาอาจจะไปเจอไอ้เจ้าตัวกาโร่ผมแดงใน dungeon อื่นๆ ก็เป็นได้นะ อย่างเช่นพวก dungeon บอส dungeon การลงกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ เพราะตัวเกมณปัจจุบันของ Road to Hero ที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยจะมีแค่ Death Gatling เท่านั้นเองที่เพิ่งอัปเดตมา ส่วนอีเวนต์กิจกรรมอื่นๆ เท่าที่ผมเช็คก็ยังไม่มีรูปกาโร่ออกมาให้เราได้เห็นนะ และแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออีกหนึ่งอันเนี่ยก็คือทางแฟนเพจก็ไม่ได้ทำการโพสต์รูปกาโร่ออกมาให้เราได้รับชม เพราะฉะนั้นผมคาดว่ารูปภาพรูปนี้เนี่ยอาจจะเป็นจากตัวเกมอื่นก็เป็นได้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นของเจ้าตัวเกม The Strongest จริงๆ ผมก็รู้สึกมันจะขัดแย้งนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าตัวละครโมเดลต่างๆเนี่ยมันยังขาดไอ้พวกผ้าพันแผลของเจ้าตัวกาโร่ไปอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันมีไอ้เจ้าตัวผ้าพันแผลแบบเนี้ยผมว่าโคตรเท่เลย หรือไม่ก็เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะเท่เหมือนกัน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำคลิปหลุดเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัวกาโร่ร่างปีศาจหรือร่างที่ 2 หลุดออกไปนะ นั่นก็คือรูปนี้นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าโมเดลอันเนี้ยมันยังดูเท่กว่าอันนี้เลยนะ อันนี้มันมาแบบเป็นผลส้มเฉยๆ ส่วนเสื้อก็ไม่มีใส่โชว์กล้ามซิกแพคอย่างเดียว คอนเซปต์ผ้าพันแผลมันก็ไม่มีเสือกหายไปอีก กางเกงดันใส่เข็มขัด ซึ่งปกติแล้วกางเกงเขามันต้องใช้เป็นเชือกมัดนะ อันเนี้ยถึงจะแบบคงคอนเซปต์ตามเจ้าตัว Anime นี่ขนาดรูปร่างตัวละครจากตัวเกมของ A Hero Nobody ยังมีผ้าพันแผลนะ แต่อันนี้คือมาแบบโล่งๆโล้นๆไปเลยนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าน่าจะดูดีอยู่นิดนึงสำหรับบางคน แต่โดยส่วนตัวถ้ามันอัพเข้ามาจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ทีมงานไปปรับแก้ไขนิดนึงเนาะเพิ่มผ้าพันแผลกับรอยเลือดให้หน่อย มันจะได้ดูแบบ cool ๆเท่ๆดุเดือดอะไรอย่างงี้ไงส่วนรายละเอียด skill เนี่ยถ้ามันมาเป็นร่างระดับ SSR บวกก็ไม่ต้องไปหวังพึ่ง core skill เลยนะจ๊ะเพราะระดับ SSR บวกมันจะไม่มี core skill อย่างแน่นอน แต่จะมี skill พิเศษอันที่ 4 เพิ่มเติมมานั่นเอง ผมคาดว่าสถานะติดตัวหรือ passive ติดตัวของเขาเนี่ยอาจจะเพิ่ม damage ในการโจมตีค่อนข้างเยอะนะ หรือไม่ก็อาจจะคล้ายๆกับกระบองเหล็กไปเลย ซึ่งมันมีตายเกิดแบบหลายๆรอบ และการตายเกิดของเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่2เนี่ยคือต่อให้เพื่อนในทีมตายหมดแล้วตัวละครตัวนี้มันก็ยังสามารถจะตายเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะครบโควต้าหรือครบกำหนดที่มันสามารถตายเกิดได้นั่นเอง ส่วนคุณสมบัติเนี่ยผมคาดว่าน่าจะยังคงการต่อสู้เหมือนเดิมนะ แต่ฝ่ายที่มันจะอยู่เนี่ยอาจจะไปอยู่ของฝ่ายปีศาจแทนก็เป็นได้นะคุณผู้ชม หรือไม่แน่ก็อาจจะมาเป็นฮีโร่เหมือนเดิม เพราะว่าตอนเนี้ยตัวละคร SSR บวกฝ่ายปีศาจเนี่ยมันมีอยู่ 3 ตัว และของฮีโร่เนี่ยมันมีอยู่แค่ 2 ตัวละครเท่านั้นเอง อีกทั้งของฮีโร่เนี่ยมันยังไม่มีสายต่อสู้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นสายเทคนิคกระบองเหล็กร่าง 2 ก็เป็นสายอาวุธกาโร่มาเป็นสายต่อสู้อยู่กับทีมฮีโร่ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่ม แต่ถ้าโยกย้ายไปอยู่กับปีศาจเนี่ยก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะมันสามารถไปเล่นกับเจ้าพวกตัวด้วงร่าง2ได้เจ้าตัวโบรอสร่าง2ได้และยังมีคอหลักเป็นเกโลเกโลซึ่งน่าจะเป็นคอหลักคอเดียวจนไปถึงซีซั่น3ของ Anime เลยก็เป็นได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหลังๆเนี่ยมันจะเอาพวก SSR บวกมามากกว่าที่จะเอาตัวละครที่มีคอหลักมาเปลี่ยน meta นะ แล้วก็ปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยเขาเล่นพวกคอปู่บอมคอเกโลเกโลกันมันก็น่าจะสมดุลที่สุดแล้วละมั้งในความคิดของทีมงานของคนจีนนะแต่โดยส่วนตัวผมคืออยากให้มันมีคอใหม่สักทีนึงขอสักแบบตัวหนึ่งกากๆก็ได้แต่ให้คอ skill มันแบบโกงๆอ่ะมันจะได้แจ่มเพราะรู้สึกว่าตอนนี้โล่ของปู่บอมเนี่ยไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่แล้วนะโดนด้วงโจมตีทะลุโล่ได้โบลอสก็ทะลุโล่ได้กระบองเหล็กก็ปั่นทะลุโล่ได้อีกเพราะฉะนั้นคอใหม่เนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบ
Okay.
เพิ่มเลือดหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบเพิ่มการตายเกิดภายในทีมอารมณ์ประมาณนั้นก็น่าจะดูดีอยู่พอสมควรนะส่วนถ้าไม่ตายการใช้
Okay.
ultimate ของกาโร่ร่าง2ก็ต้องไปคิดดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นแบบไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักประมาณวันที่27 28เดี๋ยวทางตัวเพจของเกม One Punch Man เนี่ยน่าจะโพสต์รูปออกมา spoil ให้เราได้รับชมนะว่าตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้ของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยสรุปแล้วเป็นตัวอะไรกันแน่และส่วนเพื่อนๆอยากจะทายว่าตัวละครใหม่จะเป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์ทายกันดูไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ดาร์กชายร่าง
Okay.
SSR บวกแทงท็อปมาสเตอร์ SSR บวกโซนิกร่าง2เอ้ยอันนี้มีไปแล้วพริพริพริพิซเนอร์ SSR บวกอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับนั่นก็คือร่างถอดเสื้อราชาใต้ดินโอ้โหอันนี้ต้องรอคาดว่าน่าจะมาอย่างแน่นอนนะสำหรับร่างที่2และก็พรุ่งนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมตัวได้เลยนั่นก็คือกิจกรรมของเจ้าตัวปู่บอมนะสรุปเลยว่าเดือนหน้าของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยตัวละครปู่บอมเข้าเซิร์ฟเวอร์นั่นเองใครที่มีตั๋วดำไม่ครบเนี่ยก็ต้องพลาดกันไปแล้วก็ต้องไปรอ return กันใหม่อีกรอบในเดือนสักประมาณ1 กุมภาพันธ์นะถ้าหากเจ้าตัวอัศวินขับเคลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยผมเองก็จะมาเรียงตารางให้ใหม่ว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวปู่บอมจะมา
Okay.
return ในเดือนไหนแต่เดือนหน้าตุลาคมเนี่ยก็จะเป็น return ของสุนัขเฝ้าบ้านและเดือนต่อไปพฤศจิกายนจะเป็นเดือนของทัตสึมากิร่าง2ใครที่อยากได้ตัวละครตัวนี้ไป combo คู่กับคอปู่บอมก็อย่าลืมนะฮะสำหรับทัตสึมากิร่าง2ส่วนเดือนธันวาก็จะเป็นเจ้าตัวหน้ากากหวานร่างที่2กลับมา return กันอีกรอบนะแล้วก็พวกตัวละครใหม่ๆอย่างเช่นเกลวิน SSR บวกเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าทางตัวเกมจะเอามันมาในตู้ตัวดำหรือไม่เพราะในใจผมเองก็กลัวว่ามันจะเอามาเปิดขายให้เติมเงินหรือบังคับให้เติมเงินเพื่อซื้อตัวละครนั้นๆมาไว้ในทีมนั่นเองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคาใจมากที่สุดนั่นก็คือเจ้าตัวพิกก๊อตตัวนี้เนี่ยสรุปทีมงานมึงจะไม่ทำมันใช่ไหมทั้งๆที่มันก็เป็นฮีโร่ class S เหมือนกันแล้วมันเป็นตัวละครตัวเดียวที่ยังไม่เคยเข้าเซิร์ฟมาก่อนทีมงานแม่งก็ยังไม่ทำสักที One Punch Man Road to Hero Road to Hero นี่มาแล้วแต่ตัวนี้ไม่มีนะจ๊ะในเซิร์ฟนี้โอ้โหบอกเลยว่าเศร้าใจ สุดๆยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้รวมไปถึงตัวละครใหม่อย่างกาโร่ร่างที่ 2 ก่อนจะปิดคลิปก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน